ก็ เอาที่จำเป็นไปนะ เอฟ ซี อ่า
ครับ อิ่มแล้วครับ
อือฮึ
อิ่มแล้ว
อือฮึ อืม ก็ขนที่จำเป็นไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขนปูนนะฮะ แล้วก็ถังน้ำนะ เอฟ ซี นะครับ ก็น้อยก็
ขนขนอะไรคะแมงทับพลู
เอ่อ อันนี้ขนปูนนะครับ ที่ขนปูนแล้วก็ถังน้ำดื่มนะครับผม อืม อืม นี่นะครับ อ่า วันนี้นะครับ
ขนอะไรเพิ่มอีกป้า
นี่นะครับ
โอ้มีแทงน้ำไปด้วยนะคะ
มีถังน้ำนะครับ น้ำกินเวลาดื่มน้ำเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็ อ่า ขนถังปูนนะครับเนาะ ก็หลายๆคันจะได้เสร็จไวนะฮะ เอฟ ซี ครับ อ่า นะฮะ นะครับ ก็จะเป็นสองคัน
มันก็จะแบบเอ่อ
นี่อาบน้ำ
ทีมทีมเฝ้าบ้านมันจะเหงาหงอยมากเลยทีนี้
ย่าหนิงร้องแล้ว
ย่าหนิงร้องไห้เลยฮะ
อืม
ย่าหนิงร้องไห้เลยค่ะทุกคนร้องไห้จริงๆด้วยพี่นาสวัสดี
คอย คอย
น้อยใจ
ค่ะ
มันมันไม่มันอะไรมันคอยนะนะมันเปลือกมันน้อย
อืม
รู้สึกมันรู้สึกก่อยๆเนาะ
มันคอย เออเนาะรู้สึกเหงาเหงาเนาะ
อืม
คือว่า ไปไปแล้วรู้สึกเหงาว่าหายอีหลีได้เหรอเราเหรอ
อืม <chuckles>
ถ้าถึงเวลาที่ลุงไปจริงๆสงสัยน้ำตาไหลเนาะ
โอ้แน่นอน
อันนี้แค่ไปไปมามา
ก็ยังนึกแล้วนึกเออก็ยังเศร้าเลยเนาะ
เอ้าเจ้าคือสิหายน้ำเขาอีก
อืม
คืออีหลีแล้วนี่ออก
คน
ไม่
แล้วนี่
อันนี้ให้
ให้นี้เสื้อผ้า
ซึม
อันนี้ให้
ของไทย
ซึมแล้วนี่ซึมแล้วนี่
ให้ตามลูก อันนี้ให้ตามลูก
อะร้องไห้ตามลูกใช่ไหม
เพราะลูกอยู่บนรถคันนั้นแล้ว
เนี่ย
เหรอ
อืม
ล่องล่องล่องให้ตามน้ำพลอยเหรอ
น้องพลอย น้องพลอยไปแล้วเหรอ
อืม
แม่พีกับย่าห
ไปแล้วนะฮะ
พออยู่บนรถแล้วค่ะ
นิงแม่พีแม่
ร้องไห้เลย
มา
น้ำตาออกเร็ว
แม่พี่ร้องไห้
เป็นคนเป็นคนบอกน้ำตาตื้น
เหมือนกันเลย
อืม
ถ้าเห็นใครร้องไห้เป็นไม่ได้นะน้ำตามันจะไหลเลย
แล้วก็พูดแบบเศร้าๆก็ไม่ได้
ถ้าพูดเศร้าๆรู้ว่ามันน้ำตามันจะออกเลยนะ
เออเออบางคนนะ
แล้วสรุปร้องไห้ตามน้องพลอยหรือร้องไห้ตามย่าหนิง
ฮะ โอ้ โอ้ยน้องพลอยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะมีแม่เมย์ดูแล
มาแล้วนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋
มาแล้วลุง
อื
อ
มีน้องน้ำมนต์ดูแลด้วย
ม
นี่คุณคุณแม่จำเป็นใช่ไหม
วันนี้น้องน้ำมนต์ก็ต้องไปแน่ๆ
คุณแม่
ซ้อม
เลย
สำรอง คุณแม่สำรอง
ซ้อมไปก่อน
คุณแม่สำรองให้น้องเมย์หัดเลี้ยงเลี้ยง
อ่า มันจะได้มีตัวอิจฉาออกมา
เด็กไว้ก่อน จะได้มีตัวอิจฉาไง
อ่า
อืม
อีกหน่อยก็อาจจะมีแฝดออกมาก็ได้
ไม่แน่นะอาจจะได้แฝด
อืม
เอาทีเดียวพอเลย
หญิงแฝดชาย
ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่องเพชรสมรทีวี
เอาบางทีนะบางคนใน
ก็
ค่ะ
แอนไน
บรรยากาศนะ
จะไปแล้วนะ
แฝดสามพอทีเดียว
เอฟ ซีเนาะก็ก็
นอน
ก่อนที่จะเอ่อ
เออจริง
ไปวังเยี่ยมนะครับเนาะก็ได้พูดคุยกันนะครับเนาะ
เอาทีเดียวปุ๊บ เจ็บทีเดียว
ไปแอดมินมากค่ะรอบนี้
อ่านะครับ
ลุงคนของของขึ้นรถแล้วนะคะ
นี่ก็ลุงก็จะออกเดินทางไปวังเยี่ยม
อืม
เด็กๆก็ขึ้นคัน
แล้วนะฮะ
วังเยี่ยมนะครับ
โน้นแล้วคันโน้นก็คือรถตู้ของน้องเมย์
ก็ขนของไปเต็มคันรถของ
อืม
ของคุณหนิงนั่นเองนะคะ
ลุงพลแล้วก็
นี่นะครับเนาะ
แอดมินก็
ก็รถกระบะของ
ย่าหนิงนะคะกับแม่แม่พีนะคะก็ตาม
ลุงพลนะครับเนาะ อ่า ถังน้ำแล้วก็กระบะเข็นปูนนะครับ แล้วก็มีอะไรแดง ๆ นะครับ กระเป๋าเดินทางนะ เอฟ ซี นะครับ เป็น สอง คันนะครับเนาะ พี่ไทยบ้านนอกก็จับขึ้นนะ ขนนะครับ เอฟ ซี อ่า นะครับ นี่นะครับ
ก็สวัสดีนะคะ
ก็แผ่นนะครับ ใบ ใบยางนะครับ ของพี่ไทยบ้านนอกนะครับเนาะ อา อืม นี่นะครับ ก็เต็มเลยนะครับ โต๊ะหินอ่อน แล้วก็อะไรต่าง ๆ นะครับ แผ่นรองเนี่ยนะ เอฟ ซี นี่นะครับ ขึ้นไปเช็กรถแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่า นะครับผม พี่ไทยบ้านนอกก็เช็กรถเช็กอะไรเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะ
ลงไป
อ่า เดินทางครับ
ที่นี่อาจจะที่นั่งไม่พอกัน
นะครับ อืม อะฮะ
อุปกรณ์นะคะ เต็มรถเลย
เต็มเลยนะครับ มีสายไฟนะครับ พัดลมนะครับ
เออมีหลายอย่าง
มีหลายอย่างนะครับ
อันนั้นมากอันนี้บ้างปืนก็
ครับผม อืม ครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับผม
ส่วนรถคันนี้ก็ขนสับปะรดนะ
นี่นะครับ ลุงก็จะเตรียมตัวแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ พี่ ๆ ยูทูบเบอร์ก็ รอออกมา ส่งนะครับ หรือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ อา นะครับ มี เอฟ ซี มาด้วยนะ เอฟ ซี นะครับ คือมีนักท่องเที่ยวมา อ่า ดูนะครับ อ่า องค์ปู่นะครับ
มี เอฟ ซี มานะคะเนาะที่ละอ่ะ
นะครับ
ก็จะอยู่ที่ตลาดน้อยคอยต้อนรับ
ก็รอนะครับเอฟ ซี
เอฟ ซี
อืม
ที่มากราบไหว้ปู่
อืม ครับ นี่นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่กกอกนะครับเนาะ บ้านลุงเนาะ เตรียมตัวแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ อืม นี่ ก็ รออยู่นะครับ เพื่อที่จะ จัดเตรียมหาอยู่ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับ นี่นะครับ อะไร อา ไปแล้วนะครับ อะไรครับ อะไรพี่ต่อ อืม ถ่ายอยู่ ยังถ่ายอยู่นะเนี่ย
ถ่ายอยู่เหรอ
เออ
อ๋อมาตั้งเสร็จนี้
อา
โอ้โหอะไรจะนาน โอ้ยสามนาทีพอแล้ว เอาให้กำแกออกมาก่อนมันคลิปมันจะยาวเกิน ไป
ใส่วิก
ผมสีเหลือง
ต้นราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ
โอ้โห
อ้าว
มีใครใส่วิกผมมาเหรอ
มีใครใส่วิกคุณเฉิดมากอ่าที่จอดรถ
ได้ยินว่ามีใครใส่วิกผมออกมา
ให้ดีๆอ๋อนะคะน่าทุกคนน่าจะไปก็น่าจะเห็นแล้ว
เอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นค่ะ
อ๋อค่ะแวบๆเห็นฝรั่งแล้วสั่งเลย
ฝรั่งหัวทองมาบ้านลุงพลครับผม
ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งเอ่อวิกสีเหลืองนะ
เถืองเอ้ยไม่ใช่หัวทองนะหัวเหลือง
หัวทองเหลืองไง
หัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลือง
เหลืองเป็น mango เลยอะ
<laughs> หัวทองเหลือง
เป็น mango เลยอะ
นะคะก็ฝากด้วยนะคะว่าพวกเราอยู่ที่นั่นพวกเรา
ใหญ่
เป็นมะม่วงสุก
ทำงานนะคะไม่
ใหญ่
เลยนะ
ได้ไลฟ์
หมอน
ตอนนี้
สดเนาะ
หน้านี้มะม่วงสุกพอดี
นะคะฝากดูคลิปให้แอนแฟมิลี่ด้วยนะคะจ้ะเพราะว่าเราจะไม่ได้
หน้ามะม่วงสุกนะเห็นสีผมคุณลุงแล้วอยากกินมะม่วงเลยนะฮะ
มาย่าหนิงตื่นมาดูหัวหัวลุง
ไลฟ์สดนะคะ
ข้าว
อ่า
พลเป็นมะม่วงสุก
เหนียวมา
นี่
โอ้บอกเอาข้าวเหนียว
อ่าใช่
เห็นสี
มา
ค่ะพี่บอง
ผมคุณ
กิน
ต่อไปคงนะคะพวกเราไปก็ไม่
ลุงแล้วอยาก
นี่ครับของที่ลุงพลจะขนไปนะครับวันนี้
ได้ไปเล่นนะคะไปทำงาน แต่ร้อนก็สู้ค่ะคน
มี
ทำงานนะคะแล้วร้อนร้อน
รถ เข็น ปูนนะครับ มีถังน้ำมี พัดลมนะครับ กดเพ
อา โอเคครับ ลุงก็ออกมาแล้วนะครับ ครับ เตรียมตัวนะครับเอฟซี
หลายกิโลเลยตัวนี้นะ
นะครับ
อ่ เดี๋ยวจะตุนเห
ย้ายไปฝั่งนู้นแล้ว
ลุงก็ ออกแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับเนาะ อ่านะครับ ลุงจะออกแล้วนะฮะ
อ้าวป้าแตนมันจะไปด้วยเหรอ
ป้าแตนไม่ได้ไปด้วยนะไม่รู้ก่อนนะฮะป้าไปหรือเปล่านะฮะ อืม ไปอยู่นะฮะ
อ่านได้ไหม มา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 
อืม อืมฮะ
เข้าบ้านเยอะเลย สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กันเนี่ยจะแตกเข้า
ลงรถแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อลุงป้าเด้อทุกคนเด้อ
เนาะ
แล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะครับผม
คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตอนนี้นะคะ
ครับลุงก็กำลังจะเดินทางไปแล้วนะครับผมวังเยี่ยมนะครับ
ครับ
เยี่ยม
เดินทางแล้วนะ เอฟ ซี นะครับเนาะแล้วนะบอกไปวังเยี่ยมนะฮะอ่า
ไปแล้วไปแล้ว
รถอยู่นะฮะเนาะ
ไปยังสิปิดให้ โอ้ยขอทาปิด
อืมอืม
ก็ปิดประตูให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ เอา
เดินทางปลอดภัยค่ะ
โชคดีโชคดี
ไปแล้ว
ฮะ จ้า เดี๋ยวไปรอบหลังลุง
อ่าไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ อ่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับลุงก็ เดินทางออกแล้วฮะ เอฟ ซี นะครับนะครับขอบคุณครับผม